นายธนกรวังบุญคงชนะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสสแบบบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติระบุว่าจากกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองลุยตรวจบ่อนพนันขนาดใหญ่ในหมู่บ้านพระปิ่นสามอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีจับกุมนักพนันได้สามร้อยยี่สิบแปดรายพบเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าวันละสามร้อยยี่สิบล้านบาทนั้นตนขอขอบคุณและขอสนับสนุนเต็มที่เพราะหากเจ้าหน้าที่ของรัฐปล่อยปละละเลยหรือไม่เข้มงวดกวดขันก็จะส่งผลกระทบต่อครอบครัวและสังคมในวงกว้างมากขึ้นได้ทั้งนี้ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอสนับสนุนคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex เพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายและเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของประเทศสภาผู้แทนราษฎรที่ทราบว่าขณะนี้กรรมาธิการได้สรุปร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรพศ ส่งให้ทางรัฐสภาพิจารณาเรียบร้อยแล้วและจะมีการพิจารณาร่างกฎหมายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้หากสภาเห็นชอบก็จะส่งต่อไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาตามขั้นตอนต่อไปส่วนร่างพรบกาสิโนถูกกฎหมายนั้นอยู่ในขั้นตอนการศึกษาและมีการจัดทำข้อเสนอแนะต่างๆทั้งทางรูปแบบธุรกิจหลักเกณฑ์การจำกัดพื้นที่และอื่นๆเชื่อว่าการศึกษาจะออกมาอย่างรอบคอบรัดกุมและเกิดประโยชน์สูงสุดในเรื่องของการจัดเก็บภาษีนำเข้าคลังของรัฐเพื่อให้รัฐบาลสามารถบริหารจัดการรายได้นำไปพัฒนาประเทศได้อีกมหาศาลและหาแนวทางป้องกันปัญหาสังคมที่จะตามมาได้ด้วยส่วนเรื่องที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าจะมีดราม่าว่าอาจมีรัฐมนตรีเล่นพนันแล้วเสียจึงผ่านให้ชี้เป้าจับกุมนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนว่าเป็นไปตามกฎหมายโดยก่อนหน้านี้นายพิพัฒน์รัชกิจปราการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมีการกล่าวสนับสนุนการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งจะมีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายโดยระบุว่าสนับสนุนแบบหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เพราะการมีคาสิโนที่ถูกกฎหมายถือเป็นการสร้างเศรษฐกิจหากมีทั้งห้าภูมิภาคได้จะเป็นการดึงนักท่องเที่ยวที่นิยมการละเล่นรูปแบบนี้เข้ามาทั้งยังเป็นการดึงสิ่งที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาอยู่ในที่ทางที่ถูกต้องลดปัญหาความขัดแย้งได้ด้วยโดยเฉพาะการพนันออนไลน์ที่มีเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาลด้วย